เซ็กซี่ในราตรีกาลขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับการแปลอาจผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะครับ สามารถโดเนทได้ที่ธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ สอง ห้า สาม ห้า สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ งั้นเรามาเริ่มกันเลยตอนที่ สิบสาม บทที่ สิบสาม ฉันสะบัดตัวออกจากตักของเขาและยันกำปั้นไว้ที่สะโพกของฉันโชคชะตาของคุณคืออะไร ฉันรู้ว่าเขาพูดอะไรแต่ฉันไม่อยากยอมรับกับตัวเองมันทำให้ฉันกลัวจนแทบบ้ามันต้องเกี่ยวข้องกับความรู้สึกแปลกๆที่ฉันรู้สึกต่อเขาความรู้สึกนั้นเราถูกกำหนดมาเพื่อกันและกัน เดเมียนยืนขึ้นโอบเอวฉันไว้แล้วมองตาฉันตัวสั่นไหมแล่นไปตามสันหลังของฉันฉันถูก ฉันรู้สึกได้ในเลือดของฉันและในวินาทีแรกที่ฉันเห็นคุณเดินไปตามถนนใน แอล เอ ฉันรู้ว่าคุณคือคนที่ฉันตามหาคุณเป็นของฉันคุณคือเพื่อนร่วมชะตากรรมของฉัน ฉันบิดตัวออกจากการเกาะกุมของเขาและเซไปฉันไม่ใช่เพื่อนร่วมชะตากรรมของคุณฉันไม่ใช่อะไรของคุณฉันไม่ใช่ของคุณและฉันไม่ใช่สุนัขตัวเมียที่จะผสมพันธุ์กับตัวผู้ เขาเดินเข้ามาหาฉันและเชยคางฉันขึ้นด้วยนิ้วของเขาคุณวิ่งได้คุณสามารถซ่อนคุณจะปฏิเสธความรู้สึกของคุณได้แต่สุดท้ายคุณจะโหยหาฉันคุณทำอยู่แล้วคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้บางสิ่งในตัวคุณขับเคลื่อนคุณเข้าหาฉันทำให้คุณหลงไหลในตัวฉันทางร่างกายทางจิตใจและอารมณ์มากขึ้นเรื่อยๆช่วยไม่ได้นะอดาลี่เพื่อนร่วมชะตากรรมต้องการคู่ของพวกเขาและเมื่อฉันได้อยู่หว่างขาของคุณ เมื่อเราแต่งงานกันจริงๆคุณจะร้องขอไก่ของฉันเราไม่สามารถได้รับเพียงพอของกันและกัน อัญญประกาศคู่รูจมูกของฉันบานเป็นอีกครั้งที่ฉันดึงตัวเองให้เป็นอิสระและกำมือแน่นคุณมันบ้าไปแล้วฉันไม่ใช่ทรัพย์สินของคุณฉันเป็นพนักงานของคุณแค่นั้นแหละ เราไม่ควรจูบกันเอามือเจ้ากรรมออกจากตัวฉันรวมทั้งผมด้วย รอยยิ้มที่ไม่อาจต้านทานได้ปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของเขาคุณไม่ได้ปฏิเสธอะไรเลยเพราะคุณรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงคุณเปียกเพราะฉันด้วยจูบง่ายๆฉันทำให้คุณสูญเสียการควบคุม บอกฉันทีว่าเธอไม่อยากให้ฉันยกสลิปนั่นเพื่อเย็ดเธอตอนนี้บอกฉันสิว่าคุณไม่ต้องการจูบของฉันไปมากกว่านี้ ที่คุณไม่ต้องการไก่ของฉันระหว่างขายาวของคุณฉันท้าคุณ ฉันกอดอกให้ตายเถอะเดเมียนฉันจะนอนแล้วฉันค้นหาเรื่องอื่นที่จะพูดอย่างสิ้นหวังบางสิ่งที่จะลบข้อเสนอของเขาออกจากใจของฉันแล้วพรุ่งนี้ฉันจะไปหาแมวของฉัน เขาเลิกคิ้วแมวของคุณคุณจะต้องให้มันไปฉันบอกคุณแล้วว่าคุณละทิ้งชีวิตในอดีตของคุณไปแล้ว ฉันพอแล้วเพื่อนร่วมชะตากรรมผู้คนปฏิเสธฉันตั้งแต่ฉันมาถึงและเดเมียนควบคุมชีวิตฉันทั้งหมดฉันกำลังจะชกหน้าใครสักคน ฉันสะกิดหน้าอกเขาน้ำตาไหลด้วยความโมโหแต่ฉันก็กลั้นเอาไว้คุณฟังฉันแมวตัวนั้นกับตุ้มหูเป็นสิ่งเดียวที่ฉันมีในชีวิตที่สำคัญคุณโชคดีแล้วที่ฉันรอนานขนาดนี้เราจะเอาเขม่าเป็นสิ่งแรกในตอนเช้า เข้าใจแล้วเขาคว้านิ้วของฉันและจับมือของฉันระหว่างเขาคุณร้อนแรงมากเมื่อคุณซ่าและคุณรังแต่จะทำให้ผมหนักขึ้นกลิ่นปลุกเร้าอารมณ์ของคุณทำให้ฉันคลั่งไคล้ฉันสามารถวางคุณและทุบตีคุณจนกว่าคุณจะดิบ แต่ฉันต้องได้รับอนุญาตจากคุณและไม่มีทางที่แมวจะอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ ฉันสะบัดมือออกแมวกำลังจะมาตอนจบของเรื่องและไม่มีทางในนรกที่ฉันอนุญาตให้คุณ ฉันอยากจะปฏิเสธทุกคำที่เขาพูดแต่ฉันทำไม่ได้เซลล์ของฉันกรีดร้องเพราะสัมผัสของเขาสมองของฉันแวบไปที่เขาพาฉันไปในที่ผิดกฎหมายทุกประเภท และฉันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหน้าอกของฉันบีบแน่นด้วยความรู้สึกว่าเราเป็นของคู่กันทุกสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาต้องควบคุมฉันและฉันไม่จำเป็นต้องชอบมันฉันชี้ไปที่ประตูออกฉันกำลังจะนอนฉันจะรอคุณพาฉันไปหาเขม่าในตอนเช้า เขาไล่นิ้วไปตามหลังของฉันตาของฉันปิดและฉันก็ตัดเสียงฟีอย่างแมวออกจากคอของฉัน คุณเห็นแล้วเขาพูดพูดในสิ่งที่คุณต้องการแต่สัญชาตญาณบางอย่างในตัวคุณไม่สามารถต้านทานฉันได้เราจะเห็นเกี่ยวกับแมวในวันพรุ่งนี้ จากนั้นเหมือนไฟดับความร้อนระบายออกจากท่าทางของเขาใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมเย็นชาและคมเหมือนหินควอตซ์เขาเดินออกไปจากห้องแล้วปิดประตูทิ้งให้ฉันมองอยู่อย่างนั้น ฉันปิดไฟและคลานไปที่เตียงเขากล้าดียังไง เดเมียนกล้าพาฉันมาที่นี่ได้ยังไงบังคับให้ฉันอยู่บังคับให้ฉันเป็นคู่ของเขายกเว้นงานเขาไม่สามารถสั่งฉันได้ฉันมีเจตจำนงของฉันเองแผนความคิดความปรารถนา ทันทีที่คดีนี้คลี่คลายฉันจะเก็บข้าวของและออกจากที่นี่ฉันแค่อยากช่วยเด็กๆและตามหาพ่อแม่ของฉันใครจะไปสนใจเอาสายรัดแขนฉันไปล่ะ ฉันสามารถอยู่ได้โดยปราศจากเวทมนต์ฉันอยู่ได้โดยไม่มีเฟ่ ฉันอยู่ได้โดยไม่มีเดเมียนแต่ฉันพลิกไปพลิกมาทั้งคืนผิวของฉันไหม้เพราะสัมผัสของเขาความร้อนที่สะสมอยู่ในช่องท้องของฉันแกนกลางของฉันพองโตด้วยความต้องการและฉันก็ปรารถนาให้เขาทำให้ฉันมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันอยากให้เขาย่ำยีร่างกายฉันจนเดินไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับฉันฉันกลายเป็นคนขัดสนตั้งแต่เมื่อไหร่ หมกมุ่นฉันเป็นอิสระเสมอมาไม่เคยต้องการผู้ชายฉันไม่เคยต้องการที่จะเสี่ยงที่จะเข้าใกล้ใคร และฉันจะไม่ยอมให้ตัวเองอ่อนแอต่อเดเมียนเพื่อต้องการเขา ยกเว้นว่ามันสายเกินไปฉันเริ่มสืบเชื้อสายมาจากตัวคุณแล้วแรงดึงดูดที่ไม่อาจปฏิเสธได้ซึ่งทวีความรุนแรงขึ้นทุกวันประนามมันเดเมียนพูดถูกฉันต้องการเขามากจนปวดเมื่อยไปทั้งตัว หัวใจและวิญญาณของฉันโหยหาเขาแต่ฉันจะไม่ยอมรับสิ่งนั้นกับเขาเดเมียนเข้ามาในชีวิตฉันฉันไม่มีทางไว้ใจเขาด้วยเหตุผลนั้นเพียงอย่างเดียว ในที่สุดพระอาทิตย์ก็ขึ้นส่องแสงสว่างเข้ามาในห้องของฉันฉันอาบน้ำกรีดอายไลเนอร์สีดำรอบดวงตาเหมือนเป็นเกราะป้องกันความชั่วร้ายสวมชุดเครื่องแบบ และเก็บปืนกระบอกใหม่ซึ่งบรรจุกระสุนเหล็กไว้ในซองหนังที่สะโพก ที่ชั้นล่างฉันดื่มลาเต้ในห้องอาหารในขณะที่รอคุณดีแมนดิ้งฉันต้องควบคุมประสาทที่กระวนกระวายใจเพื่อต่อต้านเขาไม่ว่าเขาจะพูดอะไรถ้าฉันอยากมีชีวิตรอด ฉันกลืนกาแฟลงไปอึกใหญ่แล้วเงยหน้าขึ้นมองชีพจรของฉันเต้นเกินพิกัดเดเมียนก้าวเข้าไปในห้องโดยสวมกางเกงยีนสีเข้มและเสื้อยืดสีเทารัดรูปและผมสีเข้มของเขาปรกลงมาปรกตา แววเจ้าชู้ที่ไม่ถึงปากของเขาทำให้เขาจ้องมองกลิ่นที่อบอวลด้วยสายลมของเขาโชยมาทางฉัน เขาจับพนักเก้าอี้น่าเสียดายที่คุณอาบน้ำฉันชอบกลิ่นที่คุณได้กลิ่นเมื่อคืนนี้คุณพร้อมที่จะไปที่สำนักงานหรือยัง คำชมของเขากระตุ้นรอยยิ้มอย่างน่ารำคาญฉันต่อสู้กับมันและซดกาแฟที่ร้อนจัดแมวจดจำ เขากลอกตาคุณต้องล้อฉันเล่นแน่ๆฉันบอกคุณแล้วไม่ใช่แมว ฉันดึงแก้วน้ำของฉันลงโดยไม่สนใจว่ามันจะหกหรือไม่และยืนขึ้นดันเก้าอี้ของฉันไปด้านหลังเธอชื่อซูดและเมื่อคุณลากฉันมาที่นี่เพื่อเป็นตัวแทนเมื่อคุณรับฉันเข้ามาในชีวิตคุณก็ยอมรับเธอเช่นกัน ถ้าคุณไม่ช่วยฉันไปรับเธอตอนนี้ฉันจะเลิก เขาเอามือมาลูบผมดีแต่สิ่งที่อยู่ในห้องของคุณเข้าใจแล้ว ฉันผลักประตูห้องอาหารเข้าไปไปกันเถอะการจราจรใน แอล เอ ยามเช้าช่างเหมือนนรก เราออกเดินทางด้วย บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม ห้า สุดโฉบเฉี่ยวซึ่งเป็นเครื่องจักรความเร็วอีกรุ่นหนึ่งซึ่งไม่ได้รับการพิสูจน์ว่ามีประโยชน์มากในการสัญจรแบบกันชนต่อกันชนแจ็คสตินและแอชเชอร์จะไปพบเราที่นั่น โดยขับรถแยกจากสำนักงานใหญ่ เอฟ บี ไอ เดเมียนพูดเรื่องแมวไปเรื่อยๆและการขับรถนั้นน่ารำคาญแค่ไหนแทนที่จะไปไล่ดูตรงนั้นปัญหา เราไม่สามารถขนสิ่งของของฉันและร่อนในเวลาเดียวกันได้ ฉันแทบจะไม่ฟังเขาเลยสิ่งที่ฉันสนใจคือแมวของฉันและดูเหมือนว่าจะใช้เวลาตลอดไปในการเข้าถึงเพล็กซ์สีเทาของฉันหนึ่งชั่วโมงครึ่งแทนที่จะเป็นครึ่งชั่วโมง เมื่อเรามาถึงฉันเหลือบมองขึ้นไปที่อาคารสองชั้นที่มีรอยร้าวของปูนพุ่มไม้ทรงสี่เหลี่ยมที่ไม่มีดอกไม้ตู้จดหมายขึ้นสนิมตู้จดหมายล้นและถนนรถเปล่าที่เปื้อนน้ำมันของฉัน เวลาผ่านไปเพียงสองสัปดาห์แต่ดูเหมือนสองเดือนสถานที่นั้นให้ความรู้สึกแปลกแยกราวกับว่าฉันไม่เคยอยู่ที่นั่นแม้ว่าครั้งหนึ่งมันเคยเป็นรังสมบัติของฉันอารมณ์รักถิ่นเดิมมาไม่ถึง ฉันต้องรีบเข้าไปข้างในเพื่อไม่ให้ใครเห็นแต่ด้วยมือข้างหนึ่งที่จับประตูรถค้างอยู่ฉันได้แต่จ้องมืออันอบอุ่นของเดเมียนทำให้ฉันสะดุ้งเจ้าหน้าที่มาจบเรื่องนี้กันเถอะ ศีรษะของฉันหันไปหาเขาและเสียงบลูสดใสเหล่านั้นก็พาฉันกลับไปที่งานขวามันแปลกที่มาอยู่ที่นี่เหมือนฉันไม่อยู่แล้วฉันไม่ได้คาดหวังว่าไปกันเถอะ แจ็คสตินและแอชเชอร์พบเราบนทางเท้าฉันผลักความรู้สึกกระอักกระอ่ายวนออกไปและเดินไปตามทางคอนกรีตสั้นๆโดยมีเดเมียนอยู่ข้างหลังมือของเขาวางบนหลังเล็กๆของฉันเพื่อให้แน่ใจว่าฉันจะไม่ทิ้งเขาไว้ อยู่กับฉันคุณยังใหม่กับงานอีกสองคนตามมาที่ส้นเท้าของเราสแกนหาอันตรายในละแวกบ้านเก่าของฉันฉันไม่คุ้นเคยกับการระแวดระวังตัวหรือมีคนมาคอยระวังหลังและมันทำให้ฉันเสียเปรียบ พอถึงประตูหัวใจก็หยุดเต้นฉันยังคงเดินต่อไปประตูแง้มอยู่วงกบประตูหัก เดเมียนผลักฉันไปด้านหลังแล้วเปิดประตูออกแจ็คสตินและแอชเชอร์ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านกับเขาแจ็คสตินอยู่ข้างดาเมียนโดยแอชเชอร์หันหน้าไปทางด้านหลังฉันก้าวเข้าไปข้างในหลังจากที่หนึ่งในนั้นตะโกนว่าเคลียร์ แอชเชอร์ยังคงอยู่ในห้องกับฉันในขณะที่ดาเมียนและแจ็คสตินสำรวจบ้านเพื่อหาผู้บุกรุก ผมของฉันดึงแน่นและหัวใจของฉันก็ทุบซี่โครงของฉันมือของฉันบินไปที่ขมับของฉันเศษสิ่งของของฉันที่แตกหักกระจายไปทั่วพื้นโต๊ะกาแฟพังหนังสือฉีกโซฟาหนังเทียมพลิกคว่ำทุกสิ่งที่ฉันเป็นเจ้าของถูกทำลาย ขมเหมาขมเหมามานี่สิซูดฉันแลบลิ้นแล้วมองไปรอบๆเธอไม่ออกมาฉันกัดริมฝีปากและมองไปที่แอชเชอร์ถ้าเธอตื่นตระหนกและวิ่งออกไปที่ประตูล่ะ เธอเป็นแมวในบ้านและจะไม่รอดจากที่นั่น ผมของฉันรู้สึกเหมือนมันตึงกับศีรษะของฉัน ความเย็นสั่นสะท้านไปทั่วผิวหนังและกระดูกสันหลังของฉัน ความหนาที่มองไม่เห็นทำให้อากาศสกปรกเหมือนฝุ่นถ่านหิน มันให้ความรู้สึกมืดมนที่ทำให้ฉันต้องการออกไป ตอนนี้ แต่ฉันต้องหาเขม่า ฉันแอบมองใต้โซฟาที่แยกออกเป็นสองส่วน หลังต้นไม้กระถางที่ตายแล้วของฉันในมุมโปรดของเธอ และตู้ในครัวทั้งหมดแต่ฉันไม่เห็นเธอที่ไหนเลย แอชเชอร์เดินตามฉันด้วยดวงตาสีเขียวอมน้ำตาลและเลิกคิ้วราวกับว่าเขาไม่เข้าใจว่าฉันกำลังทำอะไรและทำไม รองเท้าบูทเดินลงบันไดปูพรมดาเมียนและแจ็คสตินโผล่เข้ามาในครัว ทั้งหมดชัดเจนแต่พวกเขาทำตัวเลขได้ในสถานที่นี้ สิ่งของของคุณ ความสำนึกผิดแวบเข้ามาในดวงตาของเดเมียน แต่ฉันไม่เห็นแมวบ้าที่ไหนเลย ผมพ่นลมหายใจออกมาอย่างยากลำบาก พยายามสลัดความคับแน่นในอกที่ทำให้หายใจไม่ออก ฉันกลืนน้ำตาที่คุกคามการมองเห็นของฉัน ฉันจะตามหาเธอให้เจอถ้าฉันต้องฉีกลอสแองเจลิสออก ฉันผลักพวกเขาแล้ววิ่งขึ้นบันไดไปทีละคนสองคน ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำอย่างไรถ้าหาเขม่าไม่เจอ ไม่มีใครเข้าใจว่าเธอหมายถึงอะไรกับฉัน เธอคือเศษเสี้ยวสุดท้ายของครอบครัวที่ฉันมีตั้งแต่พ่อแม่หายตัวไป ถ้าฉันขาดเธอโลกของฉันคงพังทลายฉันกัดริมฝีปากที่สั่นเทาและแทบไม่ได้เหลือบมองไปยังเตียงที่ขาดวิ่นและชั้นหนังสือที่พังยับเยิน ฉันพลิกหนังสือที่ขาดวิ่นหยิบเสื้อผ้าขึ้นมาแล้วโยนทิ้งไป ฉันเช็ดน้ำมูกและบ่นว่าเขม่าที่รักคุณอยู่ไหน เดเมียนเข้ามาในห้องของฉันและช่วยฉันค้นหา แขนของเขาปัดมาที่ฉันหลายครั้ง ส่งขนลุกไปทั่วผิวของฉันเนื่องจากเขาประกาศให้ฉันเป็นเพื่อนร่วมชะตากรรม ฉันจึงตั้งปณิธานใหม่อีกครั้งว่าจะหลีกหนีจากเขา เหตุผลในการรักษาระยะห่างมีมากกว่าความดึงดูดใจทางเพศ แม้ว่าฉันจะรู้สึกดึงดูดเขาในแบบที่ฉันอธิบายไม่ได้ เขายกตะกร้าเสื้อผ้าที่คว่ำอยู่ ฉันชอบสถานที่ของคุณ ฉันอยากจะเห็นมันก่อนที่มันจะถูกทำลาย ฉันไม่เข้าใจว่าเธอจะซ่อนตัวในที่เล็กๆแบบนี้ได้อย่างไร เว้นแต่เธอจะออกทางประตูหน้าพวกเขาจะมองหาอะไรได้บ้าง ฉันบีบดั้งจมูกแล้วเช็ดตาอากาศบริสุทธิ์ราวภูเขาพัดรอบตัวฉันเมื่อเดเมียนสวมกอดฉันจากด้านหลัง เขากระซิบที่หูของฉัน เราจะไปหาเธอ ฉันอยากจะอยู่ในอ้อมกอดของเขาอย่างไร กรอบแข็งๆของเขากดทับฉันกล้ามเนื้อตึงของฉันผ่อนคลายตัวสั่นอุ่นแผ่ไปทั่วตัวฉันและแขนขาของฉันก็ละลายไปกับสัมผัสของเขา แต่ยิ่งฉันเข้าไปใกล้เขามากเท่าไหร่ อันตรายก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น สัญชาตญาณของฉันต้องมีความหมายบางอย่าง โบรดี้ไม่เคยทำผิดต่อฉัน แต่การผสมผสานทัศนคติที่เปลี่ยนไปของเขา รูปลักษณ์ของเดเมียน และคำเตือนของโบรดี้ทำให้ฉันสงสัยในทุกสิ่ง ทั้งหมดที่ฉันพูดได้อย่างแน่นอนก็คือดาเมียนอาจทำร้ายฉันได้แย่กว่าใครๆ ฉันหลุดออกจากอ้อมกอดของเดเมียน และฉันก็นึกขึ้นได้ว่าฉันไม่ได้มองหาที่ใดที่หนึ่ง หลังจากเคลียร์พื้นที่บนพื้นปูพรมแล้ว ฉันก็หมอบลงและแอบดูใต้เตียง จากด้านหลังกล่องเก็บของแบนๆมีดวงตาสีฟ้าและสีเขียวคู่หนึ่งแอบมองออกมา หูสีดำของเขม่ากระตุกแต่เธอไม่ขยับฉันมุดตัวเข้าไปใต้เตียง ซูดมานี่สิซูดแม่มารับคุณแล้วมาหาแม่ เธอไม่ขยับเขยื้อน หลังจากโทรอีกไม่กี่นาทีก็ไร้ผล ใบหน้าหล่อเหลาเจ้าเล่ห์ก็แอบมองอยู่ใต้เตียง เฮคิตตี้ เออเขม่าคุณควรออกมาเพราะอเดวีจะใจสลายถ้าคุณไม่ทำ เขม่ากระพริบตาที่เดเมียนและเหยียดอุ้งเท้าหน้า จากนั้นเธอก็เหลือบมองมาที่ฉันและย่องไปข้างหน้าระหว่างกล่องรองเท้าสองกล่อง ทำไมเธอถึงตอบเจ้านายบ้าบ้าบอบอของฉันไม่ใช่ฉันราวกับว่าเธอเข้าใจเขาผมถอยออกมาจากใต้เตียงแล้วดึงเธอเข้ามาในอ้อมแขน ตัวสั่นและซูบผอมเธอใช้นิ้วถูที่หูของฉันและส่งเสียงฟีอย่างแมวขณะที่ฉันเกาหูของเธอโอ้ซูดคุณยังไม่ได้กินข้าวเลยเครื่องป้อนของคุณเต็มคนที่มาที่นี่ทำให้คุณตกใจหรือเปล่า เดเมียนวางมือบนไหล่ของฉันเราต้องออกไปจากที่นี่เราไม่รู้ว่าพวกเขามาทำไมค้นหาอะไรหรือจะกลับมาหรือไม่เราควรถือว่าพวกเขาจะทำฉันหวังว่าเธอจะพูดได้เพื่อบอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่รู้สึกเหมือนมีใครทิ้งกากตะกอนสีดำไว้ทั่วตัวฉันฉันไม่คิดว่าการอาบน้ำจะทำให้รู้สึกแย่ขนาดนี้ เขม่าขุดกรงเล็บของเธอใส่ฉันและพยายามตะเกียกตะกายออกไปฉันกระโดดไปที่กรงแมวและดันเธอเข้าไปก่อนที่เธอจะหนีไปได้จากนั้นฉันก็รวบรวมเสื้อผ้าและเสบียงอาหารของเธอจากนั้นก็ลงไปข้างล่าง เดเมียนสะบัดหัวไปทางประตูหน้าแจ็คสตินแอชเชอร์ออกไปกันเถอะกำลังจะจากไปฉันนึกอะไรบางอย่างออกรออฉันมีกล้องวงจรปิดเราอาจจะได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เดเมียนคำรามคุณเพิ่งบอกฉันตอนนี้ให้ตายเถอะตัวแทนนั่นเป็นข้อมูลที่ฉันต้องการเมื่อเรามาถึงที่นี่แจ็คสตินและแอชเชอร์สามารถตรวจสอบภาพได้มันอยู่ที่ไหน ฉันหอบแฮกแล้วชี้ไปที่ตู้เสื้อผ้าหน้าทางเข้ามันไม่ได้ข้ามความคิดของฉันมันอยู่ที่นั่นด้วยความยินดี แจ็คสตินเปิดประตูและคลิกปุ่มบางปุ่มเขาเอียงศีรษะไปข้างหลังมันแตก เดเมียนก้าวข้ามห้องไปสองก้าวและตรวจดูเครื่องจักรทำไมคุณถึงจัดสิ่งนี้ขึ้นมาเขม่าเม้มปากอย่างสมเพชโดยปกติผู้ให้บริการจะสงบลง ฉันเดินตามเดเมียนและมองดูเครื่องจักรที่พังยับเยินสาปแช่งหลังจากที่พ่อแม่ของฉันถูกลักพาตัวและเติบโตมาในระบบอุปถัมภ์ของ แอล เอ ฉันแค่ต้องการความปลอดภัยเป็นพิเศษมากสำหรับการดูว่าใครบุกเข้ามา เวทมนต์สีน้ำเงินที่นุ่มนวลของดาเมียนลอยขึ้นไปในอากาศรอบๆมือของเขาราวกับกลุ่มหมอกพลังของเขาอิ่มตัวอากาศในตู้เสื้อผ้า ผิวและผมของฉันฟูมไฟเหมือนเสียงฟีอย่างแมวและมันก็ยากที่จะไม่หลับตามันทำให้ฉันรู้สึกแย่ว่าเวทมนต์ของดาเมียนทำให้ฉันสบายใจได้อย่างไร เขาจัดเรียงแผ่นเสียงใหม่ทีละชิ้นเครื่องจักรวางเศษไม้แต่ละชิ้นเข้าด้วยกันเหมือนจิ๊กซอว์เมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นเครื่องและหน้าจอที่เกี่ยวข้องไม่มีร่องรอยความเสียหาย ซูดโยและฉันก็ไปหาเธอผมเกาหน้าผากนุ่มๆของเธอผ่านตะแกรงโลหะฉันขอโทษที่จากไปนานฉันไม่ได้ทิ้งคุณโดยเจตนาฉันจะไม่ทำอย่างนั้น เดเมียนขมวดคิ้วมองฉันที่ไหล่ของเขาเราต้องการให้คุณมาที่นี่เพื่อตรวจสอบ footage เจ้าหน้าที่ในกรณีที่คุณรู้จักใครหรือถ้าพวกเขาเอาอะไรไป ฉันสงสัยว่าคุณคงโฟกัสกับแมวร้องไม่ได้ฉันพูดขณะเดินตรงไปหาเขาถ้าฉันสามารถจดจ่อกับควยที่แข็งเป็นหินและหน้าอกที่สวยงามของคุณต่อหน้าฉันฉันสงสัยว่าแมวจะกวนใจฉันมากขนาดไหนวิดีโอ แจ็คสตินและแอชเชอร์ยิ้มเยาะแก้มของฉันร้อนเผาเขาพูดแบบนั้นต่อหน้าคนอื่นได้ยังไง ทีวีสี่เหลี่ยมเครื่องเล็กเปิดขึ้นภาพขาวดำเป็นเม็ดๆปรากฏขึ้นที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของฉันรถแล่นไปตามถนนเพื่อนบ้านของฉันไปมาแต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น ฉันกัดฟันจะเป็นอย่างไรถ้าคนที่อยู่ข้างหลังฉันคือ Fae และพวกเขาใช้เวทมนต์เพื่อหายตัวไปจากหน้าจอ เดเมียนพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วภาพที่น่าเบื่อที่คล้ายกันปรากฏขึ้น ฉันดึงปลายผมมันแปลกที่เราไม่เห็นอะไรเลยมันไม่ใช่อุปกรณ์ที่แพงที่สุดแต่ฉันมีตัวติดตั้งที่ซ่อนกล้องไว้อย่างดีฉันหวังว่าพวกเขาจะไม่ใช้เวทมนต์เพื่อปลอมตัว แอชเชอร์ยันตัวเองไว้บนกำแพงไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเราจะจับพวกมันให้ได้ มีบางอย่างที่กระตุ้นความสนใจของฉันบนหน้าจอและเดเมียนก็ตอบสนองในเวลาเดียวกันเหมือนเราใจตรงกันฉันอยากจะปฏิเสธความสัมพันธ์ที่เรามีแต่มันก็เหมือนกับการพยายามดับภูเขาไฟด้วยถังน้ำในวิดีโอมีคนหลายคนเข้ามาใกล้ประตูของฉันในตอนกลางคืนในระยะไกลพวกเขาดูคลุมเครือและไม่สามารถจดจำได้แต่แล้วพวกเขาก็มาถึงประตูหน้าของฉันและชายคนแรกก็เปิดประตูเข้าไป ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยไม่สำคัญว่าฟุตเทจจะเป็นเม็ดเล็กฉันจะจำใบหน้านั้นได้ทุกที่โบรดี้ ร่างใหญ่สามร่างอัดแน่นอยู่ข้างในเดเมียนเปลี่ยนไปใช้มุมมองกล้องด้านในพวกเขาทำลายบ้านของฉันเป็นชิ้นๆโดยไม่ได้มองหาสิ่งใดเลยแต่มุ่งทำลายล้างเท่านั้นที่เดียวที่มั่นคงที่ฉันมี ชุดผ้าม่านและพรมเช็ดเท้าสีฝุ่นกุหลาบของฉันโซฟาสีดำของฉันและโต๊ะข้างฉันยอมทำงานเพื่อรังนี้เท่านั้นที่จะถูกหักหลังไม่มีใครคาดคิดว่าเจ้านายของพวกเขาจะรื้อค้นบ้านของพวกเขา เขาทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงและที่สำคัญกว่านั้นทำไม เซ็กซี่ในราตรีกาลขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับการแปลอาจผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะครับ สามารถโดเนทได้ที่ธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ สอง ห้า สาม ห้า สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ งั้นเรามาเริ่มกันเลยตอนที่สิบสี่บทที่สิบสี่ไอ้เหี้ยเสียงคำรามดังกึกก้องจากอกของเดเมียนและเขาก็หันมาจ้องฉันตอนนี้คุณเชื่อฉันไหมแล้วคุณเชื่อไหมว่านี่คือเรื่องจริง ฉันเอามือกำหมัดไปที่หน้าผากแล้วมองเดเมียนอย่างตัดพ้อทำไมคุณถึงจ้องมองมาที่ฉัน นี่ไม่ใช่ความผิดของฉันโบรดี้เฟ่แจ็คสตินแอชเชอร์ตรวจสอบอพาร์ตเมนต์อีกครั้งเมื่อเรามีข้อมูลนี้แล้วรูจมูกของเดเมียนบานออกโบรดี้เป็น Unseelie เขาเหมือนปีศาจที่ปลอมตัวเป็นมนุษย์ ฉันยื่นมือไปปิดตาอะไรวะคุณรู้เรื่องนี้และไม่บอกฉันเหรอเขม่าโหยหวนและโหยหวนเสียงแมวแหลมของเธอร้องลั่นไปทั่วบ้านผมของฉันดึงแน่นส่งความเจ็บปวดไปทั่วหนังศีรษะของฉัน เดเมียนสแกนห้องเราต้องออกไปจากที่นี่โบรดี้เป็นเจ้านายของฉันฉันทำงานให้เขามาสามปีแล้วฉันส่ายหัวฉันเชื่อคุณแต่ทำไมเขาถึงทำเช่นนี้ แจ็คสตินและแอชเชอร์รีบวิ่งไปรอบๆห้องตรวจสอบพื้นผิวต่างๆจากนั้นพวกเขาก็วิ่งขึ้นไปชั้นบนพวกเขากำลังมองหาอะไร เดเมียนแหวกผ้าม่านออกไปที่ถนนแล้วเดินมาหาฉันทำไมคุณถึงปล่อยให้โบรดี้แตะตัวคุณในเมื่อเขาเป็นเจ้านายของคุณเท่านั้นมีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า ฉันสะบัดหน้าหนีหึงมากฉันไม่เคยปล่อยให้เขาสัมผัสฉันเขาใช้เสรีภาพและฉันบอกเขาเสมอว่าอย่าทำเขาย้ายเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของฉันโดยไม่แตะต้องฉันแต่คุณอยู่ในงานเจ้านายไม่ควรแตะต้องพนักงาน ฉันเย้ยหยันแดกดันมากสีฟ้าครามในดวงตาของเขาเป็นประกายและเขาก็มองมาที่ฉันนั่นต่างหาก ซูดยังคงตะโกนต่อไปฉันเข้าไปหาเธอแล้วลูบหัวเธอเธอขู่ฟ่อใส่ฉันและผมของเธอก็ชี้ฟูเหมือนที่ฉันรู้สึกเหมือนกำลังทำอยู่ตรงไปในอากาศแล้วตึงเหมือนเส้นลอวดอ เธอไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเสียงร้องโหยหวนของเธอขูดประสาทของฉันพอๆกับเดเมียนต่างกันยังไง คุณปิดเธอไม่ได้เหรอ เขาร่อนไปที่ด้านบนของบันได เฮคุณสองคนพร้อมหรือยัง จากนั้นเขาก็กลับมาที่ด้านข้างของฉัน หนาวเหน็บทั่วร่างกายของฉัน ความมืดที่ปกคลุมอพาร์ตเมนต์ของฉัน ฝุ่นที่สำลัก เป็นความรู้สึกเดียวกับที่ฉันจำได้จากที่ทำงาน และมันอยู่ทั่วสิ่งของของฉัน ไปกันเถอะ รู้สึกเหมือนโบรดี้อยู่ที่นี่ เราจะออกไปเมื่อเรารวบรวมสิ่งที่เราต้องการได้แล้ว เดเมียนหมอบลงข้างๆลูกขนฟูๆของฉัน และวางมือบนตัวอุ้มสีน้ำเงินไฟฟ้าเรืองแสงรอบๆมือของเขาและเสียงฉ่าของเวทมนต์ก็กระจายไปทั่วอากาศ ฉันจับไหล่เขาและกระชากแต่เขาก็ไม่ขยับ คุณกำลังทำอะไร เสียงร้องหยุดลงราวกับมีแสงดับและเขม่าก็หยุดนิ่งดวงตาของเธอปิดลงคอของเธอหย่อนและหัวของเธอตกลงไปด้านข้าง ฉันผลักเขาอีกครั้งและคราวนี้เขาลุกขึ้นเต็มความสูง เกิดอะไรขึ้น เดเมียนถ้าคุณทำร้ายเธอ แจ็คสตินและแอชเชอร์กระโดดลงมาจากบันได เราพบบางสิ่ง แจ็คสตินกล่าว เดเมียนจ้องหน้าฉันดวงตาของเขามืดลง คุณคิดว่าฉันเป็นใคร ฉันยันกำปั้นไว้ที่สะโพกแต่เหลือบมองเขแมง ฉันแค่คิดว่า เดเมียนจับแก้มของฉันและจ้องมองมาที่ฉัน อย่าคิดอะไรแบบนั้นเฟ่มีความเคารพและรักธรรมชาติอย่างสุดซึ้งรวมถึงสัตว์ด้วย ฉันทำให้แมวนอนหลับฉันจะไม่ทำร้ายเธอ ฉันไม่รู้ว่าฉันอยากจะคุกเข่าให้เดเมียนจับลูกบอลหรือคว้าใบหน้าของเขาแล้วจูบลึกๆอย่างร้อนแรงบนริมฝีปากอิ่มของเขา เขาใส่ใจจริงๆเขาพูดถูกหลายเรื่องเกินไป ฉันลดมือลงข้างตัว ฉันเสียใจ ฉันคิดว่าแย่ที่สุดเกี่ยวกับคุณ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เกิดขึ้น และการที่ศีรษะของเธอหย่อนยานมันดูไม่ดีเลย ผมของฉันถูกดึงอย่างแรงเราต้องจากไป แต่การดึงรั้งทำให้ฉันรู้สึกกระอักกระอ่วนใจ การบังคับให้ดูวิดีโออีกครั้ง ฉันเพ่งสายตาไปที่รองเท้าบูทหนังของเดเมียน ฉันพูดด้วยเสียงแผ่วเบาว่า เราได้รวบรวมทุกอย่างที่ต้องการแล้วหรือยัง เพราะถ้ายังไม่ได้ฉันคิดว่าเราควรกลับไปดูวิดีโอ ฉันไม่ต้องการเร่งรีบและพลาดภาพสำคัญบางส่วน ด้วยเสียงกรนของเขม่าเราสี่คนหันกลับไปที่หน้าจอที่เลือนลาง โบรดี้กับลูกน้องสองคนบุกเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของฉันเพื่อค้นหาบางสิ่ง หนึ่งในนั้นฉีกโซฟาของฉันออกเป็นสองท่อนด้วยมือเปล่า ดาเมียนชำเลืองมองแจ็คสติน เราไม่สามารถเห็นอะไรมากในวิดีโอนี้ เราต้องวิเคราะห์ในห้องแลบดึงวิดีโอได้เวลาออกไปจากที่นี่แล้ว ชายสองคนรีบเก็บของทุกอย่างฉันหันไปหาผู้ให้บริการและเสบียงของเขม่า ความเย็นเยือกพัดผ่านเส้นเลือดของฉันและห่อหุ้มรอบตัวเรา ความเจ็บปวดที่แทงทะลุหนังศีรษะของฉันขณะที่ผมดึงออกอย่างแรง เกิดระเบิดขึ้นบ้านสั่นมันพัดออกหูของฉันและเศษเล็กเศษน้อยก็โปรยปรายลงมาเหนือฉัน ลมกระโชกแรงทำให้ผมปลิวไสวฉันหมุนตัวไปรอบๆชายผมดำและนัยน์ตาสีเทาเข้มพุ่งเข้ามาทางรูที่ประตูหน้าบ้านของฉันเคยอยู่ เขาพุ่งเข้ามาอย่างพร่ามัวจนฉันแทบตามไม่ทัน ฉันตกอยู่ในท่าทีตั้งรับและเตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับการต่อสู้แห่งชีวิตของฉัน เขายื่นมือมาจะจับฉันก่อนที่เขาจะทันได้เกิดฟองสีน้ำเงินล้อมรอบฉัน เขากระเด็นออกจากโล่แวววาวและกระแทกลงกับพื้น ฉันหันไปหาข้างหลังผู้ให้บริการของเขม่าอยู่นอกฟอง ร่างกายของฉันเกร็งและคอของฉันบีบแน่น ฉันไม่สามารถทำสิ่งใดเพื่อให้เธอเข้ามาใกล้ฉัน ฉันปรารถนาที่จะเข้าถึงเวทมนต์ของฉัน ฉันไร้ประโยชน์ในฟองสบู่นี้ ไร้ประโยชน์สำหรับเดเมียนต่อทีมต่อสู้แอชเชอร์เข้ามายืนข้างๆ ฉันจ้องมองฉันแต่ยังคงจดจ่ออยู่กับการต่อสู้ ยังคงอยู่บนพื้นผู้บุกรุกตาเขแมงยิงลูกแก้วแสงสีเหลืองใส่เดเมียน เดเมียนสร้างโล่สีฟ้าขนาดเล็กขึ้นในอากาศ ดูดซับการโจมตีห้องมีกลิ่นเหม็นไหม้จากโลหะ สเลดไอกระโดดลุกขึ้นยืนและทุบดาเมียนที่คางเดเมียนไม่สะดุ้งเขาจับแขนของชายคนนั้นและบิดเขาลงกับพื้น ชายคนนั้นร่อนออกจากที่กำบังและข้ามห้องและยิงลูกกลมสีเหลืองอีกลูกมาที่เราแจ็คสตินโจมตีเข้าที่สีข้างและทำให้เสื้อของเขาไหม้วัสดุที่รมควันแจ็คสตินพุ่งเข้าใส่ชายคนนั้นและเตะเข้าที่ท้อง เขาถอยกลับเดเมียนเดินเข้ามาจากด้านหลังและล็อกศีรษะเขาไว้คราวนี้มาพร้อมกับแหวนเวทมนต์สีน้ำเงินที่จับตัวเขาไว้ แอชเชอร์กระโดดไปที่ด้านข้างของดาเมียนและใส่กุญแจมือชายคนนั้นเขาคำรามผิวของเขาเปลี่ยนจากขาวซีดเป็นเหลืองแล้วเขียวเขาต่อสู้กับข้อมือ เดเมียนยื่นหน้าเข้าไปหาชายคนนั้นไม่ชอบพวกข้อมือเหล็กเหรอ พวกเขากำลังวางยาคุณหรือไม่บอกฉันมาว่าใครส่งนายมารอยยิ้มยิงฟันตัดผ่านใบหน้าที่ทำมุมของเขาเขาหัวเราะและส่ายหัว สีน้ำเงินไหลออกมาจากมือของเดเมียนเหมือนแสงจากงูพวกมันเลื้อยขึ้นไปในอากาศและพันรอบตัวชายคนนั้นเขาร้องเสียงหลงเมื่อพวกมันเจาะผิวหนังของเขาจนซี่โครงหักน้ำแข็งก่อตัวเป็นชั้นบางๆบนผิวหนังของเขาในขณะที่เดเมียนทำงานเชือกที่บิดไปมาพันรอบคอของเขาแน่นใครส่งเจ้ามาขยะอุนซีลี ฉันจะได้รู้ไม่ช้าก็เร็วบอกฉันเร็วกว่านี้ถ้าคุณต้องการหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดแทนที่จะตอบชายคนนั้นกัดบางอย่างลงไปร่างกายของเขาบิดเบี้ยวเป็นสีเทาเข้มรอยแตกกระจายไปทั่วผิวหนังของเขา จากนั้นเขาก็สลายไปทิ้งเถ้าถ่านไว้ดาเมียนแจ็คสตินและแอชเชอร์มองหน้ากันด้วยความตื่นตระหนกเดเมียนมองไปที่กองฝุ่นไม่เคยเห็นมาก่อนเอาตัวอย่างรวดเร็วแล้วออกไปกันเถอะแอชเชอร์ดึงหลอดออกจากกระเป๋าของเขาและรวบรวมตัวอย่างวัสดุที่เป็นผง ฉันมองกลับไปที่เขม่าที่กำลังหลับอยู่จากนั้นเผชิญหน้ากับเดเมียนผ่านฟองสีฟ้าของฉันใครก็ได้ช่วยพาฉันออกไปจากที่นี่ที โล่หลุดฉันหยิบเขม่าและกระเป๋าขึ้นมาควันฉุนทำให้จมูกของฉันย่นฉันตรวจสอบเพื่อดูว่ามาจากไหนแต่ไม่สามารถระบุแหล่งที่มาได้มันบดบังการมองเห็นของฉันปกคลุมทุกอย่างด้วยสีเทาหนาทึบ เดเมียนโผล่มาข้างๆฉันและพยายามจะจับตัวฉันไว้เมื่อแขนของฉันเต็มฉันเสียการทรงตัวและสะดุดกับโครงโต๊ะกาแฟที่หักฉันทรุดตัวลงคุกเข่าและยานก็บินไป ควันลอยเต็มห้องทำให้ฉันไอและแสบตาฉันคลำหาผู้ให้บริการ ตัวแทนปล่อยแมวนั่นเป็นคำสั่งสายไปแล้วให้ฉันอุ้มคุณ เดเมียนตะโกนแขนของฉันสั่นและชีพจรของฉันก็ดังก้องอยู่ในหูของฉันมือของฉันตกลงไปบนกล่องของเขม่าฉันหยิบมันขึ้นมาแล้วประคองไว้แนบอกฉันไม่พบกระเป๋าในหมอกควันตาของฉันแสบและน้ำตาก็ไหลอาบแก้ม ฉันยืนตัวตรงพร้อมที่จะจองไปที่ประตูเสียงของเดเมียนตัดผ่านกลุ่มควันตัวแทนปล่อยแมวไปฉันไม่อยากให้คุณล้มลงอีกครั้งฉันกำลังมาหาคุณแต่มันก็สายเกินไปกำแพงไฟปิดกั้นทางออกของเรา จบไปหนึ่งม้วนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ